เฮ้ย นั่นมันรถแทรกเตอร์หรือเปล่า ว้าว เยลลี่ลูกเติม โอ้โห ลูกตาสีเหลือง
เยลลี่ลูกตาของทอรี่นะอันนี้ ขนลูกตามาด้วยอะไรนะ ลูกตาไส้มันเปรี้ยวมากนะ นี่อันนี้เป็นลูกตาสีเหลือง โอ้ไส้ทะลัก ไส้เปรี้ยว อย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะ
รสดำคันจิ๋วที่ขนแตงโมมา ลูกอมแตงโม
ลูกอมแตงโมเฮ้ยดูดิมีเม็ดด้วยแต่ถ้าแกะออกมาเม็ดน่าจะไม่มีนะ นี่ <laughs> เป็นแตงโมไร้เม็ดไปแล้วเฮ้ยแต่มีอยู่นิดนึงเหมือนกันเนี่ยชิมไหมนะ รสแตงโมจริงๆ หวานๆนะแล้วก็ออกรสแตงโมเลย ไหนลองพูดแตงโม3ทีดิแตงโมแตงโมแตงโม หวานมาก
แล้วทำปากแบบครูเป็นสี <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ครูเป็นสีเลยแล้วกันนะ ใน1ห่อนะก็จะได้ 2 4 6 8 2 4 6 8 ก็จะได้ 8 เม็ดซึ่งแต่ละห่อก็จะมีรูปหน้าครูเป็นสีอยู่ด้วยนะและเขาก็บอกว่าด้านในเนี่ยมีข้อความให้อ่านด้วยไหนลองทำหน้าแบบนี้สิ <laughs> เนื่องจากมีข้อความนะเราก็เลยจะต้องแบบแกะให้ดี <laughs> นี่ กลิ่นฝรั่งพริกเกลือให้ความรู้สึกเหมือนกินฝรั่งจริงๆนะแล้วก็มีความรู้สึกเป็นพริกเกลือด้วยนะสีเขียวเป็นรสอะไรนะพี่จำไม่ได้ละขนาดพรหมลิขิตยังแพ้บัตรเครดิตเลย <laughs> ความเผ็ดนะพี่ว่ามันก็รู้สึกเผ็ดอยู่นะ
นี่มันรสอะไรเนี่ย ขนข้าวญี่ปุ่นมาด้วยน่ากิน เยลลี่ข้าวปั้นญี่ปุ่น
โอ้อันนี้คือเยลลี่ข้าวปั้นดูเลยนะโอ๊ยแกะไม่ออก โอ้นี่ ว้าวมาแล้ว นี่เป็นแบบนี้ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่TaTaTehด้วยนะเดี๋ยวเรามากินเยลลี่ข้าวปั้นญี่ปุ่นกันเลย กินหอมมาก รสโคลา โคลา เยลลี่นุ่มหนึบหนับมาก
เฮ้ยนั่นมันเต่าทอง มากับรถโม้ปูนหรือนี่
แกติดรถมาใช่ไหม
มันคือช็อกโกแลตนะ
เต่าทองอันนี้คือช็อกโกแลตนะเพื่อนๆดูเลย แกะเต่ากินทำไมเรียกเต่าทองอันนี้มันเต่าน้ำเงินหรือเปล่านี่ นี่ช็อกโกแลตกินเลยนะ ช็อกโกแลตเน้นๆ
อันนี้น่าจะเป็นรถยกของที่ยกเยลลี่พิซซ่ามา เป็นพิซซ่าจิ๋ว
รสจิ๋วเยลลี่พิซซ่าจิ๋วเหมือนกันเฮ้ยมาดูเลย นี่เป็นพิซซ่าแบ่งได้ไหม <laughs> แบ่ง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  นี่ หนุบหนับมาก
มันอาจจะเป็นสีดำก็ได้
อ่ะลองเปิดดูดิ
อย่างอันนี้คือโกโก้ครันช์นะเพื่อนๆมันจะต้องเป็นสีดำสิมันไม่ใช่สีน้ำตาล เฮ้ยมันก็ถือว่าสีดำป่ะ
สีน้ำตาล
สีดำ
สีดำต้องสีแบบกระเป๋านี่
นี่เห็นไหม สีน้ำตาล แล้วถ้ากล้วยล่ะกล้วยก็เป็นกล้วยช็อกโกแลตมันก็จะต้องเป็น สีน้ำตาลเหรอสีดำ น้ำตาล เฮ้ยมันก็ดำนะเนี่ยดำมันก็ดำนะเนี่ยดำอันนี้น้ำตาลอันนี้ดำ
น้ำตาลเข้ม
สีดำมันคือสีดำ
อีกหนึ่งอันก็น่าสนใจเหมือนกันนะเพื่อนๆมะนาวเชื่อมน้ำผึ้งนะอันนี้ราคา29 บาทจะเป็นมะนาวเป็นลูกเลยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นแบบซองซิปด้วยนะ นี่ เป็นผลมะนาวจริงๆ ได้กลิ่นหอมของน้ำผึ้งนะแต่มันไม่ได้เปรี้ยวมากนะเพื่อนๆนี่นะ มันเป็น มะนาวมาเลย เปลือกมันกินได้ เปรี้ยวนิดๆแล้วก็หอมกลิ่นน้ำผึ้งนะและอีกหนึ่งอย่างในคลิปนี้เป็นตีนไก่ซึ่งมันเป็นเยลลี่นะเพื่อนๆพี่เคยกินไปแล้วครั้งหนึ่งนะก็จะมากินอีกรอบหนึ่งสำหรับ Playmore กัมมี่ตีนไก่ราคา12 บาทนะมีใครชอบกินตีนไก่บ้าง ยำตีนไก่อะไรแบบเนี้ยตีนไก่ทอดเฮ้ยก็อร่อยนะแต่บางคนเนี่ยก็กลัวตีนไก่ นี่ มีใครกลัวตีนไก่เปล่า หอมกลิ่นผลไม้เห็นสีขาวแบบนี้แต่ว่ามันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะเพื่อนๆอะไรนะ ก็จะเป็นแบบเยลลี่หนึบหนับนะแล้วก็กลิ่นหอมสตรอเบอรี่